เคยเจอไหม เคยครับ ไปนั่งอยู่นอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแบบรู้สึกว่ามันมีอะไรผ่านหลัง เราก็คิดว่าเป็นเงาแม่เราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่พอหันไปมองใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย
เดินผ่านครับ ขับมอไซค์ขับไปเซเว่นตอนขับเข้าบ้าน เปิดประตูเข้ามานอนที่บ้าน
ไม่กลัวเพราะว่าตอนนี้ก็ผีมัวอยู่แล้ว
ผีรักทุกหน้าเธอ เผลอรักทุกนาทีครับเฉียวอะเฉียวอะ
ใกล้เทศกาลงานฮาโลวีนทั้งที วันนี้เลยชวนทุกคนมาปล่อยผีกันหน่อย ว่าแต่ ผผีเนี่ย ทุกคนว่ามีจริงไหมอ่ะ
คิดว่ามีจริงค่ะ
มีครับ
มีจริงค่ะ
น่าจะมีค่ะ
คิดว่าไม่มีครับ
คิดว่ามีจริงครับ
มีครับ
มีจริงค่ะ
มีจริงครับ
คิดว่ามีค่ะ อย่างน้อยอ่ะอ่ะถ้าไม่ได้ผีในชีวิตจริง ผีทะเลก็ค่ะ ก็ยังได้เจอนะคะ
กลัว บางครั้งต้องเปิดไฟนอนครับ
ไม่กลัว
ขึ้นอยู่ว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า นะโมตัสสะในใจก็ได้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คิดว่าผีจะไปไหม
น่าจะไม่ไปครับ ผมคิดว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องเลย
ก็กลัวนะ
ผมไม่ค่อยกลัวครับ
มากค่ะ แต่แบบเก็บทรง
จริงๆเป็นคนไม่กลัวผีเลยพี่
กลัวค่ะ อยู่บ้านคือดูหนังผีคนเดียวไม่ได้เลย
เคยเจอไหม เคยครับ ไปนั่งอยู่นอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแบบรู้สึกว่ามันมีอะไรผ่านหลัง เราก็คิดว่าเป็นเงาแม่เราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่พอหันไปมองใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยแม่ผมอะอยู่เขาอยู่ในบ้าน มันเป็นเงาผู้หญิงแบบเป็นผมฟูๆ เราก็เลยแบบหยิบเก้าอี้นั้นเนี่ยวิ่งเข้าบ้านไปหาแม่เลย
ยังไม่ลืมเก้าอี้
ใช่ยังไม่ลืมเก้าอี้เพราะว่าแบบเก้าอี้สำคัญเดี๋ยวโดนแม่ด่าอะไรอย่างนี้
ตัวเองอะคิดไปเองมากกว่าว่าเจออย่างเงี้ยค่ะ เสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบ้างหรือว่าเสียงตึ้งอย่างเงี้ยค่ะ
เดินผ่านแบบทางซอยเปลี่ยวๆไงครับแล้วแบบมันซาบซ่านไปเองแล้วขนลุกขึ้นมาเอง เป็นอาการประจำเวลาเดินเข้าซอยซอยเดิมๆเนี่ยครับใช่
ไม่เคยเจออะไรเลย ถ้าอยากเจอก็อยากเจอ จะได้รู้ว่ามีไหม
ได้กลิ่นแบบว่ากลิ่นธูปเบาๆอะไรอย่างงี้ เราเดินอยู่แล้วเราก็ได้กลิ่น เราก็แบบคีบลุกอะแล้วก็เงียบๆแล้วก็เดินต่อ ในใจคือกลัวมากแบบโอ๊ยอยากไปจากตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย
เดินผ่านครับ ขับมอไซค์ขับไปเซเว่นตอนขับเข้าบ้าน เปิดประตูเข้ามานอนที่บ้าน ไม่เจออะไร ไม่เจออะไรเลย <laughs> ถ้าเจอผีถามก่อนใช่ผีไหม ถ้าเกิดใช่ค่อยวิ่ง
ถ้าบอกไม่ใช่
ถามมึงเป็นใครมาอยู่บ้านกู
ผีฝรั่งครับ เพราะว่าไม่กลัวผีฝรั่ง <laughs> ชอบดูหนังผีฝรั่ง
ถ้าต้องเลือกใช่ไหมครับ เลือกเจอผีจีน เพราะว่าติ่งจีนก็เลยอยากเจอผีจีน
ผีฝรั่งครับ ผีไทยมันค่อนข้างจะหลอนหน้าเละๆแต่ว่าฝรั่งก็คือส่วนมากจะเจอดีๆทั้งนั้นเลยครับ
ผีไทยก็ได้ค่ะ น่าจะคุยกันรู้เรื่อง
จะคุยกับผีว่าอะไร
ไปเถอะนะ อย่ามาหลอกเลย กลัว
อยากเจอผีฝรั่งครับ เพราะอยากถามว่าเขามาไกลไหม ถามก่อนครับ แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง
จริงๆ อยากเจอผีจีนค่ะ เพราะว่าดูสมัยก่อนอ่ะที่ดูอย่างเงี้ยมันสั่นกระดิ่งแล้วมันกระโดดได้อยากรู้ว่ามันมันจะกระโดดจริง ๆ แล้วกระโดดไกลได้แค่ไหน เนี่ยมันจะทำอย่างเงี้ยตึงดึง
vampire dracula อะไรอย่างงี้ครับผมเพราะมันเขี้ยวยาวอยู่แล้ว
พูดจริงด้วย ดูดเลือดใคร
หาสวยๆก่อนเลย
แคสเปอร์แล้วกันน่ารักน่ารักหน่อย
อยากเป็น vampire ครับหล่อ
เป็น dracula ละกันครับชอบดูดเลือด
ไม่อยากแต่งตัวเป็นผีครับอยากแต่งตัวเป็นเธอครับเพราะเธอหลอกกันซะยิ่งกว่าผีอีกครับ
อยากแต่งเป็น dracula ค่ะแซ่บๆแบบว่าฟันกัดคอเบาๆ
อยากเป็น dracula อยากกัดคอเธอ
ผีชุดไทยก็ได้ค่ะสวยๆแบบนี้มั้ง
ค่ะอยากเป็นผีจีนค่ะแต่ว่าต้องเป็นอารมณ์แบบว่าซูสีไทเฮานิดนึง
ถวายบังคมฮองเฮา
ก็ไม่กลัวเพราะว่ามี
อุ๊ยกลัวแอบกลัวนะ
ไม่กลัวเพราะว่าตอนนี้ก็ผีมัวอยู่แล้ว
ก็กลัวอยู่นะคะเพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมัวเลยมัวมาก
โอ้ยกลัวมากค่ะอันเนี้ยนะคะถ้าไม่มีในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่มีลูกเลยนะคะ
ผีผ้าห่มครับชอบซุกใต้ผ้าห่มครับ ซุกซุกคนเดียวครับซุกคนเดียวอากาศมันหนาว
ผีผ้าห่มครับก็เจอบ่อยๆครับ
ผีผลักครับคือวันนั้นเปิดตู้เย็นมาผมก็ยืนอยู่เฉยๆใช่ไหมผมเจอผักผมก็เลยล้มเลยผมกลัวผีผลักมาก
ผีผ้าห่มค่ะถ้าเรามีผ้าห่มเราสามารถเล่นได้ทุกที่ค่ะ
ออกไปหลอกแฟนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าแฟนเรากลัวผีที่สุดถ้า basic สุดก็คือ
คนที่ชอบครับ
ชอบใครบอกได้นะตรงเนี้ย
บอกไม่ได้
บอกนิดนึงอ่ะชื่อย่อ
อ่าปอครับปอปอปอป่าปอป่า
หลอกผู้ชายมั้ง
หลอกไอ้พวกนู้นก่อนเลยที่เอาผมมาตรงนี้
แจ็คสันแจ็คสันเราจะไปหลอกเขาจนกว่าเขาจะแบบว่าสนใจเราเลย
หลอกผู้ชายสิคะขนาดนี้เราต้องหลอกผู้ชายค่ะ
แจฮยอน เอ็น ซี ที ค่ะ เราจะไปโผล่หาเขาที่ห้องซ้อมเลยค่ะ
อยากจะไปหลอกคนที่เราชอบเพราะว่าเขาไม่ยอมชอบเราเราแล้วเราเจ็บมากตอนนี้
บอกชื่อเขาไป
บอกชื่อเขาไป <laughs> แรงมากชื่อสยุมภูสยุมภู
ตัวสองตัวก็เหนื่อยแล้วครับ
อ่ะโชว์หน้าผีหน่อย
มันผียังไงอะพี่
สักสิบตัว
ทุกตัวที่มีในร่างกายเลยครับ
สามสี่กลม สามสี่ตัวนะครับ
เบาๆสักสิบ
ปล่อยสองตัวเพราะว่าจะเอาไปหลอกเขาเรายังแค้นไม่เลิกเราต้องไปหลอกเขาก่อน
เราอย่าเรียกว่าตัวค่ะเรียกว่าเป็นฝูงค่ะ
พีรักทุกนาทีเผลอรักทุกนาที
วันนี้วันปล่อยผีนี่นาทำไมเขาปล่อยนางฟ้าออกมาด้วย
น่ากลัวกว่าผีก็ยอดเงินในบัญชีนี่แหละ ไม่มีเลย
ถึงหนูจะไม่ใช่แม่นาคแต่ว่าหนูก็รักพี่มากนะ รู้ไหมคะ
ผีรักทุกนาเธอ เผลอรักทุกนาทีครับเฉียวอ่ะเฉียวอ่ะ
อยากเห็นผีให้ไปนอนบ้านร้าง แต่ถ้าเกิดอยากหนีความอ้างว้างให้ไปนอนบ้านพี่ครับ
ผีหลอกมันเสียขวัญ แต่ถ้าเธอหลอกฉัน มันโคตรเสียใจ
หน้าตาไม่ดีอ่ะผีเลยไม่มัว
น่ากลัวกว่าผีก็ยอดเงินในบัญชีนี่แหละค่ะที่น่ากลัวสุดแล้วค่ะ เพราะอะไรไหมคะ ไม่มีตังค์เปย์ผู้ชายค่ะ
ได้เวลาแจกร้อยเล่นล้านกันแล้ว กติกาก็ง่ายนิดเดียว ใครตอบชื่อผีได้ถูกต้องครบทุกภาพ แจกร้อยไปเลย เอ้า เริ่ม
ผีกระสือ ผีกระหัง ผีปอบ แคสเปอร์ เฮ้ยอันนี้ผ่านค่ะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ผ่านค่ะ ชัคกี้ ผ่านนะคะ ตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตาผีอ่ะแต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ <laughs> แจกร้อยเล่นล้าน
ผีกระสือ ผีกระหัง ผีปอบ แคสเปอร์ จำไม่ได้ครับไม่ทราบ เป็นเจสัน อ่า <laughs> ชื่อ ลืมชื่อไปแล้ว แฟรงเกนสไตน์ ผีจีนอะไรกองกอยครับ <laughs> ชื่อ แจกร้อยเล่นล้าน
ผีกระสือครับ ผีกระหัง ผีปอบ ข้ามครับ แจ็คเดอะริปเปอร์ ข้ามครับ ชัคกี้ ข้ามครับ อ๋อผีจีนครับ ข้ามครับ
ตอบไม่ได้หลายข้อเลย เสียดายไหม
เสียดายครับ รู้จักแต่ผีไทยครับ แจกร้อยเล่นล้าน
กระสือ กระหัง ผีปอบ ผี ผีอะไรอ่ะ ข้าม ผีอะไรอ่ะ ผีมือมือมีดอ่ะ ผีเรียก <laughs> ไม่รู้ <laughs> หนูไม่รู้ชื่อเลยอ่ะ แต่หนูเคยดูทุกเรื่องเลยอ่ะ ผีกองกอย แอนนาเบล
เสียดายไหม
นิดนึงอ่ะ แจกร้อยเล่นล้าน
ผีกระสือ ผีกระหัง ผีปอบ แคสเปอร์ เฟรดดี้ครูเกอร์ เจสันวอร์ฮี เอ่อ ชัก ชัก ฆาตกร ผี ชัก
ชักอะไร
ชักกี้ แฟรงเกนสไตน์ ผีจีน แอนนาเบล ตึงๆครับ ตึงๆ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
รู้ไหมเท่าไหร่เปิดดู
ฮะ
เปิดดูเปิดดู
อุ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โหได้เงินฟรีอะครับโอ้โหแจกร้อยเล่นล้านเฮ้ย
อะไรอะเขาเรียกอะไรนะกระสือเหรอ ผีกระหังกระหัง ผีปอบ แคสเปอร์ อันนี้เขาเรียกอะไรอะ ข้ามข้ามค่ะไม่รู้ ไม่รู้อีก <laughs> เฮ้ย หนูนึกชื่อไม่ออกอ่ะ หนูไม่ค่อยดูหนังฝรั่งอ่ะ <laughs> มันคืออะไรนะ อันนี้เขาเรียกผีอะไรนะผีผีจีนอ่ะ แอนนาเบล
ไม่ครบตอบไม่ครบ
แจกร้อยเล่นล้าน
กระสือค่ะ เออกระหังค่ะ ผีปอบ เออผีผีเอ๊ะ อันนี้มันเป็นผีน้อยหนูจำชื่อไม่ได้ อันนี้ อันนี้ก็นึกไม่ออก เออวิไม่ค่อยรู้เรื่องผีเลยอะ อันนี้ชัคกี้ แฟรงเกนสไตน์ จูออน เอ๊ะ <laughs> ก็คือผีจีน แล้วก็แอนนาเบล
ไม่ครบค่ะขอบคุณค่ะ
แจกร้อยเล่นล้าน
ผีกระสือครับ โอ้ผีกระหัง ผีปอบครับ อุ๊ยเอ่อชื่ออะไรนะเด็กสเตอร์หรือเปล่าแคสเปอร์ วันนี้ ไม่เคยดูดังด้วย ไม่เคยดูอ่ะ อันนี้ชัคกี้ แฟรงเกนสไตน์ครับ อ่า กองกอยหรือเปล่า แอนนาเบลครับ แจกร้อยเล่นล้าน
อ่าผีกระสือค่ะ ผีกระหังค่ะ ผีปอบค่ะปอบหยิบค่ะเอ่อผีน้อยแคสเปอร์ค่ะ เอ่อ แฟรงเกนเอ่อไม่ผ่านค่ะ อันนี้ผ่านค่ะ อันนี้ก็ผ่านค่ะ แฟรงเกนสไตน์ค่ะ ผีจีนค่ะ เอ่อ annabelle ค่ะ
กลับไปได้ไหม
ชัคกี้ค่ะเอ่ออันนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้จริงๆค่ะแจกร้อยเล่นล้านค่ะ
ผีกระสือครับ ผีกระหังครับ ผีปอบครับ แคสเปอร์ครับ อ่าชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้อะ เจสันมาครับ ครับ ชัคกี้ครับ อันนี้แฟรงเกนสไตน์ป่ะครับ อันนี้ผีจีนครับผีดิบ แอนนาเบลครับ
เอาแล้ว
เอ่อคืออะไรวะ ไม่รู้จริงๆครับจำไม่ได้ แจกร้อยเลื่อนล้านครับ
ยินดีกับผู้ชนะเลิศด้วยนะคะ ก่อนจากขอฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะ และถ้าใครอยากดูคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งรอไว้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แจกร้อยเล่นล้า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 น